สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเรายังอยู่กันในบทที่ 1 ความหมายลักษณะและองค์ประกอบของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อที่ 3 นะคะ องค์ประกอบ ของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะ องค์ประกอบหลักของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ได้บอกไว้ว่า องค์ประกอบหลักที่สำคัญของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะ ประกอบด้วย 4 ประการด้วยกันนะคะ 1. องค์ประกอบด้านพื้นที่นะคะ เป็นการท่องเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยวที่เกี่ยวเนื่องกับธรรมชาตินะคะ ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น ทางนี้รวมถึงวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวเนื่องกับระบบนิเวศในพื้นที่นั้นๆด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยองค์ประกอบด้านพื้นที่จึงเป็นการท่องเที่ยวที่มีพื้นฐานอยู่กับธรรมชาตินะคะ 2. องค์ประกอบด้านการจัดการค่ะ เป็นการท่องเที่ยวที่มีความรับผิดชอบนะคะ ไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสังคมนะคะ มีการจัดการที่ยั่งยืนนะคะ ควบคุมนะคะ ถึงการอนุรักษ์ทรัพยากร การจัดการสิ่งแวดล้อมนะคะ การป้องกันนะคะ การกำจัดมลพิษ และการควบคุมพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างมีขอบเขตนะคะ จึงเป็นการท่องเที่ยวที่มีการจัดการอย่างยั่งยืนนะคะ เพื่อให้เกิดเป็นการท่องเที่ยวที่มีความรับผิดชอบนะคะ ไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสังคมค่ะ 3นะคะ องค์ประกอบด้านกิจกรรมและกระบวนการนะคะ เป็นการท่องเที่ยวที่มีกระบวนการการเรียนรู้ โดยมีการ ศึกษาเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมระบบนิเวศนะคะ การท่องเที่ยวนะคะ เพื่อเพิ่มพูนความรู้ประสบการณ์ความประทับใจนะคะ แล้วก็ปลูกสร้างจิตสำนึกนะคะ ที่ถูกต้องแก่นักท่องเที่ยว และประชาชนในท้องถิ่น แล้วก็ผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับสถานที่ท่องเที่ยวนั้นๆนะคะ รวมถึงเป็นการ ท่องเที่ยวเพื่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ มาดูองค์ประกอบหลักองค์ประกอบที่ 4 นะคะ องค์ประกอบด้านนี้นะคะ เป็นองค์ประกอบด้านการมีส่วนร่วมค่ะ เป็นการท่องเที่ยวที่มีการคำนึงถึงการมีส่วนร่วมของชุมชนนะคะ แล้วก็ประชาชนในท้องถิ่นนะคะ ก็มีส่วนร่วมในการคิดวางแผนปฏิบัติตามแผนนะคะ ได้รับผลประโยชน์ ติดตามตรวจสอบนะคะ ตลอดจนนะคะบำรุงรักษาทรัพยากรการท่องเที่ยว อันจะก่อให้เกิดประโยชน์นะคะ ในท้องถิ่นของตนเองนะคะ รวมทั้งกระจายรายได้นะคะ แล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิต แล้วก็ได้รับผลตอบแทนกลับมาบำรุงรักษานะคะ จัดการแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะคะ ในที่สุดนะคะ ในที่สุดแล้วเนาะท้องถิ่นก็จะมีส่วนร่วมในการควบคุมนะคะ การพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนและมีคุณภาพนะคะ หากการท่องเที่ยวใดมีองค์ประกอบที่สมบูรณ์ตามลักษณะ ดังข้างต้นที่กล่าวมา 4 ข้อนี้นะคะ จะได้ว่าเป็นการท่องเที่ยวระบบเชิงนิเวศนะคะ ที่สมบูรณ์นะคะ หากขาดหรือว่าปราศจากข้อใดข้อหนึ่งแล้วนะคะ ไม่มีความสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ความสมบูรณ์จะน้อยลงนะคะ อาจกลายเป็นการท่องเที่ยวรูปแบบอื่นๆไปได้นะคะ องค์ประกอบของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะ ลักษณะเฉพาะนะคะประการหนึ่งของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศก็คือการมุ่งเน้นให้แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาตินะคะเพื่อประสานการท่องเที่ยวกับความพึงพอใจการเรียนรู้ และสัมผัสระบบนิเวศนะคะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนกับความสนใจประวัติศาสตร์วัฒนธรรมแล้วก็การพัฒนาอารยธรรมของมนุษย์นะคะในการเอาชนะธรรมชาตินะคะ ที่รวมเอาลักษณะ วัฒนธรรมที่มีวิถีชีวิตแบบธรรมชาติหรือว่าส่วนหนึ่งในระบบนิเวศของแหล่งท่องเที่ยวนั้นๆนะคะไว้นะคะ ลักษณะเฉพาะนี้นะคะจึงทำให้การท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะไม่ใช่การท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมนะคะแม้ว่าจะมีการคาบเกี่ยวกันก็ตามนะคะ ในทำนองเดียวกันนะคะกับนักท่องเที่ยวธรรมชาตินะคะจึงไม่ใช่นักท่องเที่ยวเชิงนิเวศทั้งหมดนะคะทั้งนี้ต้องขึ้นอยู่กับว่าวัตถุประสงค์ของการจัดการท่องเที่ยวนั้นๆนะคะดังนั้นเนี่ยแหล่งท่องเที่ยวต่างๆจึงมีส่วน จัดแบ่งนะคะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศได้หลายแห่งเลยนะคะ ก็อาจจะมีการท่องเที่ยวเชิงนิเวศควบคู่ไปกับการท่องเที่ยวแบบอื่นๆด้วยนะคะในปัจจุบันเนาะ โดยทั่วไปแล้วนะคะการวางแผนการท่องเที่ยวนะคะซึ่งรวมถึงการท่องเที่ยวเชิงนิเวศด้วยนะคะจะเกี่ยวข้องกับองค์ประกอบดังนี้นะคะ 1. ทรัพยากรการท่องเที่ยวนะคะการท่องเที่ยวเชิงนิเวศเกี่ยวข้องกับธรรมชาติที่ดำรงไว้ซึ่งสภาพเดิมของระบบนิเวศเดิมๆนะคะแล้วก็วัฒนธรรมท้องถิ่นที่มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของท้องถิ่นนะคะแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะส่วนใหญ่จึงปรากฏอยู่ในพื้นที่อนุรักษ์นะคะเช่นอุทยานแห่งชาติเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแล้วก็อุทยานประวัติศาสตร์เป็นต้นนะคะ ก็สำหรับตรงนี้นะคะนักศึกษาคนไหนนะคะเคยไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติไหมคะเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะคะหรือว่าอุทยานประวัติศาสตร์นะคะให้นักศึกษาลองบอกชื่อนะคะไม่ว่าจะเป็นอุทยานแห่งชาติเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าหรือว่า อุทยานประวัติศาสตร์นะคะมาสักหนึ่งที่นะคะที่นักศึกษาเคยไปหรือว่านักศึกษาอยากไปก็ได้นะคะบอกมาหนึ่งที่นะคะสามารถบอกได้ตอบได้ในคำถามเลยนะคะ ค่ะต่อมานะคะเป็น ในส่วนของ นอกจากนี้นะคะยังมีความหมายของทรัพยากรการท่องเที่ยวก็หมายถึงว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นจุดหมายของการท่องเที่ยวนะคะซึ่งหมายถึงพื้นที่ที่รองรับนักท่องเที่ยวพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวนะคะแล้วก็มีทรัพยากรที่ดึงดูดใจนักท่องเที่ยวนะคะสามารถดึงดูดใจให้มาท่องเที่ยวได้นะคะ ก็ จะแบ่งออกเป็น3ประเภทใหญ่ๆนะคะก็คือแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะคะแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมเนาะซึ่งรวมเอาแหล่งท่องเที่ยวทางศาสนานะคะประวัติศาสตร์แล้วก็โบราณคดีนะคะแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวศิลปะวัฒนธรรมประเพณีเข้าไปด้วยกันนะคะดังนั้นเนี่ยหากมองแล้วนะคะว่าการท่องเที่ยวเชิงนิเวศเป็นอุตสาหกรรมบริการอย่างหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวดังกล่าวข้างต้นนะคะจะได้ว่าเป็นวัตถุดิบนะคะที่รองรับการท่องเที่ยวแล้วก็เป็นวัตถุดิบประเภทใช้แล้วไม่มีวันหมดไป นะคะด้วยการวางแผนอย่างเป็นระบบนะคะ และนำไปสู่การปฏิบัติอย่างจริงจังและต่อเนื่องนะคะซึ่งจะเป็นการสนับสนุนให้การท่องเที่ยวนะคะยังคงประโยชน์เพื่อการท่องเที่ยวได้อย่างยั่งยืนนะคะโดยไม่เสื่อมโทรมลงไปเนาะทั้งยังไม่ส่งผลกระทบนะคะต่อระบบนิเวศนะคะจนเกินขีดความสามารถของระบบนิเวศจะรองรับได้ นะคะ องค์ประกอบที่2นะคะจะเป็นนักท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะสถาบันวิจัยเพื่อพัฒนาประเทศไทยนะคะระบุไว้ว่านักท่องเที่ยวเชิงนิเวศสามารถจำแนกได้4ประเภทด้วยกันนะคะ1เป็นนักท่องเที่ยวแบบหัวกะทินะคะจะเป็นนักท่องเที่ยวที่เน้นความสำคัญในการศึกษาค้นคว้าขณะที่เที่ยวชมธรรมชาตินะคะประเภทที่2เป็นนักท่องเที่ยวธรรมชาติแบบอุทิศตนค่ะจะเป็นนักท่องเที่ยวที่เน้นการเจาะจงไปเที่ยวยังสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาตินะคะโดยเฉพาะเลยนะคะเพื่อที่จะ ได้รู้แล้วก็เข้าใจในธรรมชาตินะคะหรือว่าประเพณีท้องถิ่นนั้นๆด้วยนะคะประเภทที่3เป็นนักท่องเที่ยวธรรมชาติค่ะก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่ชอบไปสถานที่แปลกๆนะคะที่ไม่เคยไปมาก่อนเช่นไปเยือนลุ่มน้ำอเมซอนนะคะ4ค่ะเป็นนักท่องเที่ยวประเภทธรรมชาติตามโอกาสนะคะก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่บังเอิญไปชมสถานที่ ธรรมชาตินะคะเพราะเป็นส่วนหนึ่งของโปรแกรมท่องเที่ยวที่เลือกไว้นั่นเองนะคะสถาบันวิจัยนะคะวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีประเทศไทยนะคะก็ได้บอกว่านักท่องเที่ยวนะคะเชิงนิเวศว่าเป็นนักท่องเที่ยวที่มีพฤติกรรมที่เหมาะสมกับวัตถุประสงค์ในการศึกษาหาความรู้และก็ประสบการณ์นะคะเพื่อส่งเสริมจิตสำนึกในการอนุรักษ์ธรรมชาติมากที่สุดนะคะอันนี้ก็เป็นองค์ประกอบของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะสำหรับ ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะถ้านักศึกษาอยากได้เอกสารประกอบการสอนนะคะสามารถดาวน์โหลดได้นะคะใน Google Classroom ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะในหัวข้อองค์ประกอบของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะครูนะคะได้ใส่วิดีโอเพิ่มเติมไว้ให้นะคะใน Google Classroom นะคะนักศึกษาไปศึกษาข้อมูลความรู้เพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ครูขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ